คือเราเป็นสก๊อยอะ
อ่ะ
แต่รอยท่อเรายังไม่เคยมีเลยอะถ้าขับรถยังไงก็ late ก็เลยเลือกที่จะนั่งไรเดอร์ไป แล้วไรเดอร์ก็น่าจะหลับในนิดๆแกแอป เราก็เลยบอกว่า <laughs> พี่ระวังรถ เพราะมีแท็กซี่ตัดหน้าเลย กลัวมันกลัวจริง ๆ นะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ถ้าขับเองอะได้ แต่ว่าขับในละแวกบ้านนะ ในซอยถึงซอยอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้านั่งไม่เอาแล้ว ไม่นั่ง ไม่ฟ้องเขาอะไรเลย ไม่เก็บตังค์อะไรเขาทั้งนั้น เอ็นดู เพราะว่าเขาก็คงไม่อยากเจ็บหรอก ตัวเขาก็เจ็บเอง เราภาพที่เอ็มเห็นคือ เขาเลือกที่จะให้คนอื่นอะช่วยเอ็มก่อน แล้วพอไปโรงพยาบาลเสร็จเราก็เลยบอกผู้จัดการแบบซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาไหม
ของเราก่อนหน้านี้ที่เรา
รถล้ม
เออทำไมอยู่ดีถึงไปเซฮายกับพื้นถนนอย่างนั้น
ค่ะ อันนี้ใหม่เนาะเอาใหม่เลยเนาะเหมือนเพิ่งล้มเนาะ
ใช่ใช่
คือวันนั้นรีบไปถ่ายหนังเหมือนกันรีบไปถ่ายหนังแล้วก็ เราก็นั่งไรเดอร์ไปปกติเลย เพราะว่ามันกลัวจะไม่ทันแล้ว เพราะมัน late มากอะไรเงี้ย ถ้าขับรถยังไงก็ late ก็เลยเลือกที่จะนั่งไรเดอร์ไป แล้วไรเดอร์ก็น่าจะหลับในนิดๆแกแอป
อ่า
เราก็เลยบอกว่า <laughs> พี่ระวังรถแค่นั้นแหละ แล้วก็หักเลย แล้วก็พุ่งไปเลย แต่แบบเพราะมีแท็กซี่ตัดหน้าเลย
อืม
แล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาล
ณตอนนั้น มันอารมณ์เราเป็นยังไงหมายถึงมันแบบ
หนูกลัวมันกลัวจริง ๆ นะแบบ ใครที่ไม่เคยรถล้มอ่ะ คือสมัยสาวๆเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเก่งมากอ่ะ แต่พอเราไม่เคยล้มเองพอมาตอนนี้กลายเป็นแบบพอเราต้องมาล้มด้วยคนอื่นเราก็เลยแบบ กลัวแล้วมันก็เป็นแผลที่เรารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้หนึ่งวันไปสปามาเขายังชมอยู่เลยคุณเอ็มผิวดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยผิวใสมากล้มไปแล้ว
อ่า
แล้วก็เป็นหมูแดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่มอไซค์เองถ้าขับเองอะได้ แต่ว่าขับในละแวกบ้านนะในซอยถึงซอยอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้านั่งไม่เอาแล้ว ไม่นั่ง
ที่ตอนล้มไปเรากังวลอะไรมากที่สุดระหว่าง
หน้า
หน้าเราหากินนะ
อ๋ออันแรกก่อนหน้าเสร็จแล้วก็มาเรื่องกอง เพราะว่าก็เลยโทรหาผู้จัดการว่ายังไงต่อเขาบอกว่า เป็นเขาก็คิดว่านิดเดียวอ่ะว่าเป็นนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก็กลับมาถ่ายต่อแต่มันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
ยังเป็นแผลอยู่ไหมเอมตอนนี้
เป็นค่ะเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงหัวเข่า
อืมแล้วในแง่ของกฎหมายดำเนินการยังไงบ้าง
ไม่ฟ้องเขาอะไรเลย ไม่เก็บตังค์อะไรเขาทั้งนั้น เอ็นดู เพราะว่า เขาก็คงไม่อยากเจ็บหรอก ตัวเขาก็เจ็บเองเราภาพที่เอ็มเห็นคือ เขาเลือกที่จะให้คนอื่นอ่ะช่วยเอ็มก่อน
เออ
แล้วเขาก็นั่งอยู่กลางถนนเนี่ยแล้วพอแบบจนกว่าคนจะมาช่วยเขาแล้วพอไปโรงพยาบาลเสร็จเราก็เลยบอกผู้จัดการแบบ ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาไหม
อืม
จริง ๆ นะ เพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์มาก่อน กับการที่ถ้ามอเตอร์ไซค์คอมันหักอ่ะมันจะขับต่อไม่ได้แล้ว
อ่ามันต้องใส่
แต่ว่าคุยไปคุยมาเขาบอกเขามีประกันนะทางนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแท็กซี่ก็เลยโทรมาร้องไห้ ผมจะโดนจับไหมคุณเอ็มเป็นดาราด้วยนู่นนี่นั่นเราแค่บอก อ่ะหนูไม่เรียกค่าเสียหายหรอกพี่เขาบอกจะเอาเท่าไหร่ก็แจ้งเขานะอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่ก็ขับรถดีๆเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมสรุปก็คือเราไม่เอาความ
ไม่เอา
ไม่เอาผู้เสียหายใครเลย
ใช่ไม่เอา
อืม
ถ้าตั้งที่ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเราร้องไห้หนักมากเลยนะ
เออโทรหาย่าเลยป่ะรถปุ๊บ
มากมาก โทรหาย่าก่อนเลยย่าบอกให้โทรหา1669
อ่ะ
ไม่รู้จะโทรไปทำไมแล้วก็โทรฟ้องอ่ะเหมือนโทรแบบเราก็ร้อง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 ย่าก็คิดว่าหน้าไปหมดแล้ว
อ่าหน้าเละ
แขนหักแขนอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบึ่งรถมาจากราชบุรีเลยมาหา
แล้วพอมาเจอเรา
ใช่ค่ะ มาเจอเราเขาแวะไปโบท็อกกับน้องมาก่อน หนึ่งแมทแล้วก็ค่อยมาถึงเขาก็ดูว่าเออเป็นไงบ้างก็แบบเขาก็มาถึงเขาก็ดุแหละว่า บอกไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์ไงอะไร
เอมรู้สึกไงตอนสภาพเราที่นอนอยู่โรงพยาบาลมันดูแบบ
ที่มันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นหนู
พัน พันผ้าพันแผลหมดทั้งตัว
มันไม่ควรเป็นเราตั้งแต่นอนอยู่ปอเต็กตึงแล้วอะ
เออ
คือแบบ ใช่ปะวะอ่ะ
อ๋อตอนที่ขึ้นไปอยู่บนรถอะนะ
ใช่คือมันไม่ควรเป็นเราอะในความรู้สึกอะที่นอนอยู่ข้างถนนทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยเจอแฟนคลับตรงเลียบด่วนอะ
อ่ะ เออ
อุ้ยพี่แอมตัวจริงน่ารักมากแบบว้ายโคม อีนั่นยังกรีดไม่เสร็จเลยอะ
เอาเหรอ
หนูไปแล้วอะ
เสียงสุดท้าย
ใช่แสงสุดท้ายก็คือแบบ เอาไงดีวะแล้วคือต้องการจะหลับต้องการจะนอนเพราะมันเจ็บมันแสบมันอะไรไปหมดเลยก็พอดีที่รถเขาก็เรียกปอยตึงมาพอดีเราก็เลือกแบบไปโรงพยาบาลนั้นนี้อะไร
อย่างบางคนกังวลว่านอกจากเป็นแผลนอกกายแล้วคือสมองกระทบกระเทือนหรือว่า
ท่านี้เลยตอนล้มอ่ะ
อ๋อกลัวกลัว
ท่านี้เลยคือกิ้งเลยเป็นงี้ก็เลยอ่ะช่วงนี้
อ๋อ เออ
อ่ะไม่เป็นไรพอหันมามองตัวนี้ก็เป็น
เพราะว่ามันพันเป็นมัมมี่เลยนะ
ใช่แล้วก็เป็นตรงสะโพกนิดนึงแล้วก็ตรงเข่าอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะล่าสุด
คือมันไม่หักไม่อะไรเลยแต่เป็นแผลเป็นจางๆ
กลับมา
อันนี้ถือเป็นประสบการณ์แบบเฉียดตายได้ไหม
แบบใหม่ใหม่เกิน คือขับเองมันไม่เคยล้มอ่ะ
แสดงว่านี่คือครั้งแรกตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์มา
ครั้งแรกใช่ถ้าล้มก็ล้มแอบแอบ
อันนี้คือแอบไม่ทัน
คือเราเป็นสก๊อยอ่ะ
อ่ะ
แต่รอยท่อเรายังไม่เคยมีเลยอ่ะแต่นี้มันต้องมาเป็นเพราะมอไซค์เราก็เลยแบบ
เลขทะเบียนมีคนอยากรู้เลขทะเบียนค่ะ
พอจะบอกเลขทะเบียนได้ไหม
เหมือนถูกไปแล้วด้วยนะ
มันมีซ้ำได้
งวดที่แล้วแต่ว่า ตอนนั้นซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะ แต่หลายกลับหน่อย
กับแผง
กลับไปกลับมาเนี่ยเราเนี่ย
อาจจะมีซ่อนในแผง เออ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ